สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆมาคุยกัน เป็นกรณีศึกษาสำคัญเลยนะครับ มาจากจีน เกี่ยวกับบริษัทเอ่อยองคุนโก หรือชื่อเต็มเขาคือเจเจียงยองคุนโกแอนด์จิวเวลรี่นะครับ คือทำธุรกิจเกี่ยวกับทองคำนี่แหละ แต่ว่าเอ่อกลายเป็นคดีฉ้อโกงครั้งใหญ่เลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากพวกรายงานข่าว แล้วก็มีผลการสืบสวนเบื้องต้นด้วยครับ
ใช่ค่ะ คือบริษัทเนี้ยเขาก็หาทางดึงดูดนักลงทุนหลายช่องทางเลยนะคะ มีทั้งแบบเปิดหน้าร้านเลยให้คนเดินเข้าไปติดต่อได้ แล้วก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะ จุดที่แบบดึงดูดคนมากๆเลยก็คือข้อเสนอเขานี่แหละค่ะ มันดูดีมากจริงๆ เช่นบอกว่าจะให้ผลตอบแทนเอ่อค่อนข้างสูงนะ ปีหนึ่งห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์เลย หรือบางทีก็มีสัญญาลักษณะว่า ถ้าเกิดราคาทองในตลาดโลกลงเนี่ย เขาจะคืนเงินลงทุนให้เต็มจำนวนเลยค่ะ
โอ้ฟังดีมากเลยนะครับเนี่ยคือการันตีผลตอบแทนแถมยังเอ่อรับประกันความเสี่ยงเรื่องราคาทองตกให้อีก วันนี้เราคงต้องมาเจาะลึกกันหน่อยแหละครับว่าไอ้รูปแบบการลงทุนที่เขาเสนอเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วกลไกที่อาจจะเข้าข่ายหลอกลวงเนี่ยมันทำงานแบบไหน แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นมันเอ่อมากน้อยแค่ไหน แล้วเราจะได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้กันบ้างครับ เริ่มที่รูปแบบการลงทุนก่อนเลยไหมครับว่าเขามีแบบไหนบ้าง
หลักๆที่เขาเสนอเนี่ยมี สอง รูปแบบนะคะ แบบแรกจะเน้นช่องทางออฟไลน์ คือที่หน้าร้านนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการฝากทองคำหรือ Gold Custody วิธีการก็คือนักลงทุนเนี่ยซื้อทองคำแท่งจากบริษัท แล้วก็ทำสัญญาฝากทองนั้นไว้กับบริษัทเลย บริษัทก็จะการันตีผลตอบแทนให้อย่างที่บอกค่ะ ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ระยะเวลาลงทุนก็ส่วนใหญ่ หนึ่ง ปีขึ้นไป หรืออาจจะนานกว่านั้น ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆก็คือสมมติลงทุนไปสัก หนึ่งแสนหยวน ก็คาดว่าจะได้ผลตอบแทนปีละ ห้าพัน ถึง เก้าพัน หยวนประมาณนั้นค่ะ
อ๋อครับครับ ก็คือเอาทองไปฝากแล้วเหมือนได้ดอกเบี้ยคล้ายๆฝากเงินแต่แค่เปลี่ยนเป็นทองเป็นหลักประกันแบบนั้นหรือเปล่าครับแล้วแล้วอีกรูปแบบล่ะครับที่บอกว่าเป็นออนไลน์
คล้ายๆกันค่ะ แต่จุดต่างคือเรื่องความเสี่ยงราคาทองเนี่ยแหละ ส่วนแบบออนไลน์เขามีชื่อเรียกว่าทองคำสั่งจองล่วงหน้าหรือ Pre-order Gold Bar ค่ะ รูปแบบก็คือนักลงทุนจ่ายเงินไปก่อน เพื่อจองซื้อทองคำล่วงหน้า โดยมีระยะเวลาจองขั้นต่ำอย่างเช่น ยี่สิบแปด วันอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือถ้าภายในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยราคาทองในตลาดโลกเกิดปรับตัวลง บริษัทเขาสัญญาเลยว่าจะคืนเงินลงทุนให้เต็มจำนวน แต่ถ้าหากราคาทองมันปรับตัวสูงขึ้น นักลงทุนก็ได้กำไรจากส่วนต่างราคาไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แบบแรกก็ฝากทอง รับผลตอบแทนคล้ายๆ ดอกเบี้ย แบบที่สองนี่คือจองซื้อล่วงหน้า แถมมีประกันความเสี่ยงขาลงให้ด้วย มันก็เลยสร้างภาพว่า เอ๊ะ นี่มันการลงทุนที่แทบจะเอ่อเรียกว่าไร้ความเสี่ยงเลยหรือเปล่า และทีนี้เบื้องหลังกลไกที่มันดูดีขนาดนี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่ครับทำไมสุดท้ายมันกลายเป็นการหลอกลวงไปได้
คือมันเริ่มตั้งแต่การทำการตลาดเลยค่ะ เขาใช้คำพูดที่แบบฟังดูดีมาก อย่างเช่น การออมเงินเพื่อสร้างรายได้ หรือการเก็งกำไรจากเงินทุนอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือดึงดูดคนให้เข้ามาลงทุน แต่ปัญหาเนี่ยมันเริ่มมาปรากฏชัดๆ ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อเนื่องมาถึงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี่เองค่ะ คือตอนนั้นนักลงทุนจำนวนมากเริ่มถอนเงินลงทุนคืนไม่ได้ หรือจะไปรับทองที่ฝากไว้ก็รับไม่ได้ตามที่เขาเคยสัญญาไว้
อืม ฟังจากลักษณะที่เล่ามานะครับ ทั้งเรื่องการันตีผลตอบแทนสูงๆ การต้องหาลูกค้าใหม่ๆ ตลอดเวลา แล้วก็มาเจอปัญหาการจ่ายคืนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีความคล้ายคลึงกับรูปแบบการฉ้อโกงประเภทไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ใช่ค่ะ มันมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะคะ ว่าจะเข้าข่าย Ponzi Scheme หรือที่เราเรียกกันว่าแชร์ลูกโซ่นะคะ ก็คือการเอาเงินจากนักลงทุนรายใหม่ มาจ่ายเป็นผลตอบแทน หรือเป็นเงินต้นคืนให้กับนักลงทุนรายเก่าทำให้มันดูเหมือนว่า เฮ้ย การลงทุนนี้มันให้ผลตอบแทนได้จริง ๆ นะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีการลงทุนที่สร้างผลกำไรได้ตามที่เขากล่าวอ้างจริง ๆ เลย แล้วก็ไม่มีหลักประกันที่เป็นทองคำจริง ๆ มารองรับอย่างเพียงพอด้วยค่ะ ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ บริษัทหยองกุนโกงเนี่ยเขาไม่ได้จดทะเบียนหรือว่าได้รับใบอนุญาตให้ทำธุรกิจการลงทุนแบบนี้ จากหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของจีนอย่างถูกต้องเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ไม่มีการตรวจสอบการดำเนินงาน หรือว่าสถานะทางการเงินที่แท้จริงของบริษัทเลยค่ะ
อ๋อครับ การขาดการกำกับดูแลนี่มันเป็นจุดอ่อนสำคัญเลยนะครับเนี่ย และทีนี้ขนาดของความเสียหายที่เกิดขึ้น มันใหญ่แค่ไหนครับ พอจะประเมินได้ไหมครับ
ตัวเลขประเมินเบื้องต้นจากทางการนะคะ เขาบอกว่าความเสียหายเนี่ยอยู่ที่หลายร้อยล้านหยวน แต่ก็มีนักวิเคราะห์บางส่วนให้ความเห็นว่ามูลค่าความเสียหายจริงๆเนี่ยอาจจะสูงถึง พัน ล้านหยวนเลยนะคะ
หนึ่งพัน ล้านหยวน
ใช่ค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเลยค่ะ ถือว่าสูงมากๆ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ครับ แล้วกลุ่มผู้เสียหายส่วนใหญ่ล่ะครับ เป็นใครบ้าง พอจะมีข้อมูลไหม
คาดกันว่านะคะน่าจะมีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า พัน รายเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็นักลงทุนรายย่อยทั่วไป ซึ่งเอ่อกลุ่มนี้อาจจะมีความระมัดระวังน้อยกว่า หรือว่าเข้าถึงข้อมูลเพื่อตรวจสอบได้ยากกว่าพวกนักลงทุนสถาบันนะคะ บางรายนี้ลงทุนไปเยอะมากนะคะ มีรายงานว่าบางคนลงทุนสูงถึง หนึ่ง ล้านหยวน หรือประมาณ ห้า ล้านบาทไทยเลยทีเดียวค่ะ
โห น่าเห็นใจผู้เสียหายมากๆเลยครับ แล้วความคืบหน้าทางคดีตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ตำรวจที่เมืองหางโจวเขาก็ได้เริ่มกระบวนการสอบสวน คดีนี้อย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็มีรายงานนะคะว่า มีการควบคุมตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องไปบางส่วน ซึ่งอาจจะเป็นพวกตัวแทนหรือพนักงานของบริษัท แต่ก็ดูเหมือนว่าผู้บริหารระดับสูง หรือคนที่น่าจะเป็นตัวการหลักจริงๆเนี่ยอาจจะยังหลบหนีการจับกุมอยู่นะคะ
อืม เข้าใจครับ ถึงแม้คดีจะยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการ แต่บทเรียนที่เราได้จากกรณียองคุนโกนี้ผมว่ามันชัดเจนมากเลยนะครับ
ชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ บทเรียนสำคัญที่สุดเลยก็คือ เราต้องรู้จักตั้งคำถาม แล้วก็ระมัดระวังให้มาก กับข้อเสนอการลงทุนที่มันดูดีเกินจริง ให้ผลตอบแทนสูงปรี๊ดหรือดูเหมือนแทบไม่มีความเสี่ยงเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เมื่อเป็นการลงทุนที่ไปอ้างอิงกับสินทรัพย์ที่ดูน่าเชื่อถือมากๆ อย่างทองคำนี่แหละ แต่เรากลับไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่าไอ้หลักประกันที่เป็นทองคำเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า หรือว่าตัวผู้ให้บริการเองก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานภาครัฐที่น่าเชื่อถือเลยค่ะ
ใช่เลยครับ มันเหมือนการตอกย้ำเลยว่า แม้แต่สินทรัพย์ที่คนทั่วไปมองว่าปลอดภัยมากๆ อย่างทองคำเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีเลยว่าจะไม่มีการฉ้อโกงขึ้นได้ การตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้บริการแล้วก็รูปแบบการลงทุนให้ละเอียดถี่ถ้วนเนี่ย มันสำคัญยิ่งกว่าตัวสินทรัพย์ที่เขาเอามาใช้อ้างอิงซะอีกนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วนี่อาจจะเป็นประเด็นที่อยากจะฝากไว้ให้คิดต่อกันนะคะว่า ในโลกการลงทุนปัจจุบันเนี่ยมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ กรณีของยองกุนโก มันสะท้อนให้เห็นชัดเลยว่า แม้แต่การลงทุนที่ดูเหมือนจะผูกกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างทองคำก็ยังถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างกลโกงที่ซับซ้อนมากๆได้ คำถามสำคัญก็คือ เราจะสามารถพัฒนาความรู้ความเท่าทันของเรา เพื่อแยกแยะระหว่างโอกาสการลงทุนจริง ๆ กับกับดักที่มันซ่อนอยู่ภายใต้ข้อเสนอที่สวยหรูเหล่านี้ได้ยังไง ในเมื่อกลไกการตรวจสอบแบบเดิมๆ หรือการแค่ผงผาชื่อเสียงอย่างเดียว มันอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วก็ได้ค่ะในยุคนี้